สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ ได้ได้เอาอันนี้แหละ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายก้อสไต
เย
ล์เดี๋ยววัน้นี้เราจะพาทุกคนค่ะมา โอ้โห มี sound effect
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไต
เย้
ล์ ข้างหลังนี้อะไรก่อน
เรื่องเซิร์ฟเรื่องเซิร์ฟ
เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนค่ะ มาตามติดนี่เลยค่ะ การทำงานของคุณก้อ
ครับ
นะคะ เอายังแล้วเราก็เดี๋ยวเราไปดูเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ตามไปดูกันเลยค่ะ
Okay.
ขอบคุณ เอ็ม ซี ปุยฝ้ายแล้วก็ทีมงานพี่ๆทุกคนนะครับที่ช่วยนายก็เปิดคลิปวันนี้ครับผมสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับก่อนที่นายก็จะไป ทำงานครับขอแวะซื้อ มื้อเช้าก่อนเลยนะครับวันนี้ได้เป็นหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่ว ต้องบอกเลยครับว่าร้านนี้เด็ดมากๆและมีอาหารหลากหลายให้เลือกด้วยนะครับ ครับร้านจะอยู่ตรงเส้นหลังรามนะครับ เลยซอยโอสถมานิดนึงครับ ครับหลังจากที่นายก็ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับนายก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์ไปอีกประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับเพื่อจะถึงหน้างานนะฮะ ครับตอนนี้นายก็ถ่ายบรรยากาศของเช้าวันเสาร์มาให้ดูนะครับตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดมาแล้วแต่ถนนเนี่ยโล่งดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวนายก็ขอตัวรีบแว้นไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวกลัวฝนตกครับเดี๋ยวเจอกันที่หน้างานเลยครับ
Okay.
ครับตอนนี้นายก็มาถึงหน้างานที่เรียบร้อยนะครับ ไฟบูธเปิดไปที่เรียบร้อยครับผม วันนี้เป็นพี่โอ๊ตนะครับโปรเจกต์งานนี้นะครับมาเปิดไฟครับใครมาก่อนก็เปิดก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับคนเปิดไฟ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานคนอื่นบ้างครับทำอะไรกันอยู่ครับผมตอนนี้พี่ตีกำลังปอกเปลือกไข่อยู่นะฮะ
หลายคนขายของขายต้มนม
นี่ห่อไข่ต้มมากินเลยเหรอครับเนี่ย
คนจนเนี่ยคนจน
<laughs> ราดซอสครับโอ้
ต้องอยู่ในช่องมือใช่ไหม
อืม <laughs> เดี๋ยวลงช่องง่ำ <laughs> แล้วมาถึงมื้อเช้าของนายก้อครับผมที่แวะซื้อข้างทางเมื่อกี้นะครับ มากินพร้อมกับพี่บีมครับ ต่างคนต่างซื้อมาจอยกันครับผม มีลาบปลาดุกนะครับ คำใหญ่ๆเลย
Okay.
น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าครับ จ้ำแบบฉ่ำๆอย่างนี้เลยครับผม เหมือนจะไม่อิ่มครับ ก็เลยต้องขึ้นไปที่ฟู้ดพนักงานนะครับ เพื่อไปโดนข้าวอีกสักหนึ่งจานครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้ทำงานเยอะครับ เลยกินหนักไปหน่อยฮะ นายก็ได้เป็น ลาบไก่ครับผม นี่เลย กินให้ดูครับผม อร่อยใช้ได้นะครับ ราคาถูกด้วย ครับทุกท่านครับ และตอนนี้งาน Banana Big Bonus Game วี อาร์ ก็เปิดให้ผู้ชมงานเข้ามาเลือกช็อปสินค้า กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวนายก็จะพาไปดูบรรยากาศครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างครับผม อันนี้นายก็ถ่ายบรรยากาศจากมุมบนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกแต่ละโซนกันเลยว่ามีโซนอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่โซนโน้ตบุ๊กนะครับ มีหลากหลายแบรนด์ให้ทุกท่านได้เลือกช็อปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อโซนอื่นกันเลยครับผม แล้วก็มีโซนสมาร์ทโฟนนะครับ มีหลากหลายแบรนด์ให้ทุกท่านได้เลือกเลยนะครับผม แล้วก็มี Studio เซเว่นนะครับ ขายสินค้า Apple ครับผม แล้วก็โซน Audio ครับ ให้ทุกท่านได้เลือกเครื่องเสียงที่ทุกท่านชอบเลยนะครับผม เมื่อกี้เหมือนได้ยิน เอ็ม ซี ปุยไฟโฟนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับผม นี่รอบกิจกรรมโฟนประจำบูธนะครับ โปรโมทสินค้า ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธไอโม่ครับ มีกิจกรรมให้ น้องๆหนูๆนะครับ ได้ระบายสีกันด้วยนะครับ
Okay.
ครับและอีกหนึ่งโซนครับ Banana Equip นะครับ ที่ เอ็ม ซี ปุยฟ้ากำลังโฟนอยู่นะครับ เจอกล้องไม่ได้จริงๆครับคนนี้ ครับและอีกหนึ่งโซนครับก็คือโซน Accessory นะครับ ก็จะมีทั้งหูฟัง คีย์บอร์ด เมาส์ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโซนกิจกรรมภายในงาน Banana Big Bonus Game วี อาร์ นะครับ แต่กิจกรรม เด็ดๆหนึ่งอย่างก็คือวันนี้ครับ มีการประกวด การแต่งคอสเพลย์ ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทกันเลยครับทุกท่านครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีทั้ง เอ็ม ซี ปุยฝ้าย แล้วก็พี่โอ๊ตนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็พูดถึงกติกานะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้และสนใจอยากให้กำลังใจน้องๆนะครับ เข้าไปที่หน้าเพจ Facebook Banana นะครับ แล้วก็เข้าไปกดไลค์ให้น้องๆได้เลยนะครับ ถ้าน้องๆท่านไหนที่มียอดไลค์ยอดแชร์สูงสุดนะครับ ก็จะได้รางวัลที่หนึ่งไป
Okay.
ประกาศผลวันที่ห้าสิงหาคมนะครับ ตอนนี้น้องๆก็เตรียมตัวกันอยู่ครับ ทักทายกันนะครับ แล้วก็มีการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับ ลดความตื่นเต้นนะครับ นายก้อครับ ช่องนายก้อสไตล์ครับผม ขออนุญาตเอาไปไปลงนะครับ ครับแล้วตอนนี้น้องๆก็รวมตัวกันถ่ายรูปนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรกันบ้างครับ แต่ที่รู้ๆที่นายก้อเล่นอยู่ก็จะมี พับจี นะครับ ที่รู้แน่ๆเลยครับ นอกนั้นไม่รู้เลยนะว่ามาจากตัวละครเกมอะไรมั่งนะครับ ครับทุกท่านครับ หลังจากที่นายก้อพาชมบูธแล้วก็ดูกิจกรรมบางส่วนภายในงานนะครับ หน้าที่หลักๆของนายก้อคืออยู่โซนนี้เลยนะครับ Banana Game Arena นะครับ ซึ่งจะมีเกม PlayStation นะครับ เกม วี อาร์ แล้วก็เกม Nintendo Switch นะครับ ให้ทุกท่านได้มาทดลองเล่นกันนะครับ
Okay.
สำหรับโซน PlayStation ครับ ก็จะเป็น พี เอส ห้า นะครับ ให้ทุกท่านได้ลองเล่นนะครับผม บรรยากาศภายในโซนนี้ครับ นี่นะครับ น้องๆ หนูๆ ครอบครัวครับกำลังเล่นตีแบดมินตันกันอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นเกม วี อาร์ นะครับ น้องๆ ให้ความสนใจมากครับสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องคนนี้ครับผม ออกลวดลายได้เจ๋งมากครับ ทีมงาน Banana ก็เลยมีของรางวัลแจกให้นะครับผม เป็นกระเป๋าผ้าจากทาง Banana ครับ
Okay.
มาแล้วครับ น้องๆคอสเพลย์ครับ ตอนนี้เข้ามาถ่ายรูปที่โซนที่นายก็ดูแลอยู่นะครับ นายก็ก็เลยขออัดวิดีโอนะครับ มาฝากทุกท่านให้ได้ดูกันนะครับผม น้องๆน่ารักทุกคนเลยครับ ตัวละครจาก พับจี ครับ อันนี้นายก็จำได้ครับ น้องคนนี้ก็เท่มากๆเลยครับ แก๊งนี้ก็น่ารักไปอีกครับผม ตอนนี้น้องๆก็ มาขอแจมกับเกม วี อาร์ นะครับ มาดูลีลาของแต่ละคนกันครับผม ครับและนี่ก็คือบรรยากาศการทำงานของนายก้อนะครับ จะคอยช่วยน้องๆเข้าเกมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม PlayStation พี เอส ห้า นะครับ หรือว่าเกม Nintendo Switch หรือว่าเกม วี อาร์ ครับผม แล้วก็คอยแนะนำ น้องๆ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ
Okay.
ครับทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ การทำงานหนึ่งวันของนายก้อครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทางช่องเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ